ออยู่นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ
รางวัลถัดมาเป็นชุมชนสาโบราณนะครับคุณขันทองบุญบุญหนุนนะครับ
วันนี้เรามานะคะร่วมงานนะคะ ร่วมงานสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่
รางวัลที่สามนะครับจากชุมชนหนองบัวนะครับคุณวราพรทวีดำรงพันธ์นะครับ
ปีมังกรทองนะคะที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ นะคะ
รางวัลที่สี่นะครับจากชุมชนโพทองนะครับ คุณจารุณีเลิศกุลนูนะครับ
โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ที่ตึกอาคารร้อยปีนะคะอ่าอาคารร้อยปีชั้นเก้านะคะ จัดโดยนะคะกลุ่มโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ แล้วก็อสมนะคะ กลุ่มอสมทุกๆชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ ก็มาชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศช่วงนี้เป็นบรรยากาศจับ
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเราจะขออนุญาตซ้อมสักหนึ่งรอบนะคะ
นะคะมอบรางวัลนะคะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงจับรางวัลนะคะ วันนี้เรามานะคะมาในงานสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ปีมังกรทองนะคะเราได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ
อ่ะ
สวัสดีปีใหม่ปีมังกรทองที่
อ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตขออนุญาตนะคะ
โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่รวมแล้วนะคะเพราะว่าเราอยากให้
ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะจัด
อันเก่าที่จับฉลากไปแล้วอยู่ในนี้นะครับอ่าโอเคเนาะเพื่อความ
อสมนะคะ
ค่ะ
สบายใจนะครับ
อ่าขออนุญาตนะคะเดี๋ยวต่อไปหนูขออนุญาตซ้อมสักหนึ่งรอบนะคะ
อสมปีแรกนะคะที่เราได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวผู้ท่านผู้อำนวยการกำลังจะเข้ามานะคะก็จะมีการซ้อมนะคะ
ค่ะ อ้าวอสมพร้อมไหมคะ อ่า
มีการซ้อมอสมกล่าวนะคะ
ขออนุญาตขออนุญาต ลำดับขั้นตอนนะคะเมื่อท่านผู้อำนวยการมาถึงนะคะสมมติว่าผู้อำนวยการเดินเข้ามาแล้วนะคะ
พาเพื่อนๆมาชมนะคะคลิป
อสม ปรบมืออุดมการณ์
นะคะ
สามัคคีมีวินัยอุดมการณ์
เตรียม
เรียนเรียนเชิญท่านประธานอาสาสมัครสาธารณสุขเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ
อสมไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัยอสมขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจบัดภัยนุ่นเนื่องอสมขอชนทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาลเทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนื ดวงมารทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งพาดุงต่อ งานช่วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย
อสมทั้งหมดเชิญนั่งค่ะ
เป็นการเตรียมนะคะ เตรียมร้องเพลงต้อนรับท่านประธานมาเปิดพิธีนะคะวันนี้
ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการจะนั่งพักนะคะ
นะคะจัดปีใหม่นะคะ ให้กับทีมงานอสม
แล้วก็ชุดการแสดงของเรานะคะ
ต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ
ที่เหลืออยู่สองชุดการแสดงนะคะก็จะเป็นของ
ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ
ศูนย์สุขภาพชุมชนสาวประวานะคะแล้วก็ตามด้วยศูนย์สุขภาพชุมชนบุญสิริธรรมชัยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะให้ท่านผู้อำนวยการได้จับรางวัลใหญ่ที่เหลือห้ารางวัลนะคะ
ก็จะมีการจับรางวัลนะคะ รางวัลของขวัญต่างๆ มอบให้กับทีมงานอสมทุกๆชุมชนนะคะ แล้วก็มีการแสดงนะคะของอสมในแต่ละชุมชนเราก็ได้แสดงจบไปแล้วนะคะ ของเราเป็นอสมชุมชน ศูนย์สุขภาพชุมชนสุภการนะคะ สุรินทร์ ขอจบคลิปกิจกรรมนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ อสมนะคะ ทุกๆชุมชนนะคะ ปีมังกรทองนะ ขอให้มีความสุขนะคะ ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ